สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ ดิฉันบีมพุทธิดาอินุพัฒน์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ สำหรับรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์เราจะพบเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีช่วงเวลานี้ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่จากทั้ง2แพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจ Facebook สถานีวัฒนธรรมค่ะ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะรับชมอยู่จากช่องทางไหน อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานรวมไปถึงแขกรับเชิญนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีข่าวสารดีๆ เพื่อนำเสนอให้กับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ของเราในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของผ้าไทยใส่สนุกค่ะ ที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมและชมรมสานใจสายใยผ้าซิ่นได้เชิญชวนให้คนไทยมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมรวมไปถึงอนุรักษ์ผ้าไทย สวมใส่ชุดผ้าไทย เยี่ยมชมแล้วก็อุดหนุนสินค้าผ้าทอไทยในราคาที่เหมาะสมค่ะ ที่ส่งตรงจากผู้ทอผ้าไทยทั่วประเทศนั่นเองค่ะ รวมไปถึงเรื่องราวอีกหนึ่งชมรม นั่นก็คือชมรมเพลินไทยสมัยนิยม และสำหรับแขกรับเชิญในวันนี้นะคะ เป็นบุคคลที่คลุกคลีและก็รักในผ้าไทยอีกหนึ่งท่าน ที่ร่วมกันทำงานด้านจิตอาสา เพื่ออนุรักษ์ผ้าไทย มรดกของชาติไทยให้คงอยู่สืบไปค่ะ ช่วงเวลานี้ขอต้อนรับแขกรับเชิญของเรากันเลยค่ะ ขอต้อนรับหม่อมหลวงปุญญนุชเกษมสันต์ดุลยจินดา ประธานที่ปรึกษาชมรมสานใจสายใยผ้าซิ่นและประธานชมรมเพลินไทยสมัยนิยมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะ
บีมขออนุญาตเรียกแบบคนอื่นๆในวงการว่าพี่ดาวได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะน้องบีม
โอ้โห ก่อนอื่นเลยชมชุดก่อนเลยค่ะ ชุดพี่ดาววันนี้สวยมากเลยค่ะ
<laughs> ค่ะ
ใส่มาเนี่ยบอกเลยว่าบีม drop เลยค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้เห็นพี่ดาวแต่งตัวมาจัดเต็ม เราจะขออนุญาตพูดคุยกันในเรื่องของผ้าไทย แล้วก็การทำงานของพี่ดาวทั้งสองชมรมเลย ซึ่งหลักๆเลยที่พี่ดาวเป็นประธานอยู่เนี่ยนั่นก็คือชมรมเพลินไทยสมัยนิยมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับชมรมเพลินไทยสมัยนิยมเนี่ย เรามีการทำงานในด้านไหนบ้างคะ เกิดขึ้นได้อย่างไร
อืมค่ะ ชมรมเพลินไทยสมัยนิยมมีวัตถุประสงค์หลักทั้งหมด 5 วัตถุประสงค์นะคะ
ค่ะ
ก็คือ 1 บำรุงพระพุทธศาสนา 2พวกเราจะต้องเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ 3 คือส่งเสริมสนับสนุนในวัฒนธรรมไทย 4ส่งเสริมช่างภาพสมัครเล่น 5 และร่วมเผยแพร่ แหล่งท่องเที่ยวทั่วประเทศไทย
ค่ะ
ค่ะ
เราก่อตั้งชมรมมาได้อย่างไรคะ
ค่ะก็ พี่ดาวรู้จักกับพี่แดงนะคะเคยร่วมงานกันอยู่อีกชมรมหนึ่งคือชมรมคนรักพิพิธภัณฑ์พี่แดงก็บอกว่า คุณดาวมาตั้งชมรมขึ้นมาอีกชมรมหนึ่งนะแล้วก็เรามาทำเรื่องผ้าไทยด้วยกัน พี่แดงก็จะมาเป็นพี่เลี้ยงเป็นที่ปรึกษาให้นะคะแล้วคุณดาวก็ไปเป็นช่วยงานในชมรมสานใจสานใยผ้าซิ่นให้พี่แดงก็เพราะนั้นสองชมรมนี้เราจะทำงานร่วมกันเป็นชมรมพี่และชมรมน้องค่ะ
แล้ววันนี้หลังจากที่เราได้มีการก่อตั้งชมรมขึ้นมาตามจุดประสงค์หลัก 5 ข้อใช่ไหมคะที่บอกไปข้างต้น
ใช่ค่ะ
ตอนนี้การทำงานของเราเนี่ยเป็นแบบไหนเป็นยังไงบ้างประสบความสำเร็จไหมคะพี่ดาว
อืม ค่ะ ค่ะก็ เนื่องจากว่าพอก่อตั้งชมรมขึ้นมาได้ประมาณสัก ไม่กี่เดือนนะคะ 4-5 เดือนโควิดก็มาตอนนั้นเราก็ ลุ้นอยู่ว่า โควิดน่าจะจบภายใน6 เดือน แต่ว่าตอนนี้ก็ยืดเยื้อมา2 ปีกว่าละนะคะ
ค่ะ
ทำให้เรากับสมาชิกเนี่ยมีการห่างเหินกันคือเรารู้จักกันแต่ในสื่อออนไลน์แต่ว่าเราไม่มีโอกาสได้ทำกิจกรรมร่วมกันเพราะว่า
อืม
รัฐบาลก็ยังขอร้องอยู่นะคะเรื่องงดกิจกรรม แต่ว่า คณะกรรมการ ในชมรมเพลินไทยสมัยนิยมยังคงปฏิบัติงานร่วมกันทางด้านพระพุทธศาสนาก็คือว่าเราก็ไปเป็น ทั้ง ประธานในการจัดงาน ครบรอบของรัชกาลที่ 4 นะคะงานทอดผ้าป่าที่วัดมหาพฤฒารามก็ประสบความสำเร็จด้วยดีส่วนงานของด้านการสนับสนุนผ้าไทยนั้น
ค่ะ
พี่ดาวก็มองคิดว่า ถ้าเราไม่สามารถที่จะเจอกับสมาชิกได้เนี่ย ซึ่งสมาชิก มีอยู่ประมาณ 1,000 คน ก็เราจะใช้วิธีอะไร นี่ก็เลยว่าในเมื่อทุกคนถูกกักตัวอยู่บ้านเนี่ยทุกคนก็จัดบ้านจัดช่อง ค้นอัลบั้มแล้วก็มาโพสต์ภาพกันว่าวันนั้นวันนี้ฉันไป ทำธุระหรือไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ฉันแต่งกายแบบนี้พี่ดาวก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่าก็ลองให้สมาชิกเนี่ย ค้นภาพตัวเองที่เคยนุ่งผ้าไทย แล้วก็นำมาโพสต์แล้วก็ใคร
ค่ะ
แต่งตัวได้เข้าตากรรมการของชมรมเราก็กรรมการทั้งหลายก็กรุณาเนี่ยมอบ รางวัลส่งไปให้ถึงบ้านเลยค่ะ
อื
สมาชิกก็ชอบกันนะคะ
ม
แต่ละการประกวดเนี่ยซึ่งเราแบ่งออกมาเป็น5หัวข้อก็คือชุดไทยพระราชนิยมชุดภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานก็มีคนสนใจส่งเข้ามาเยอะเลยค่ะแล้วก็เราก็ส่งรางวัลไปมอบให้เขาที่บ้านนี่พอ
ค่ะ
ขึ้น ปลายปีที่2ของการที่โควิดมาเยือนเนี่ยพี่ดาวก็เลยว่ามันน่าจะถึงจังหวะละที่เรากับสมาชิกควรจะได้พบปะสังสรรค์กันสักทีก็เลยจัดงานใหญ่ขึ้นมาว่าสมาชิกที่เคยได้รับรางวัลและได้เข้ารอบมาเมื่อตอนกลางปีเนี่ย ขอให้ทุกคนเนี่ยจัดเต็มเข้ามาใหม่เลยแล้วก็จัดเวทีให้เดิน ให้คณะกรรมการให้เพื่อนฝูงดูแล้วก็ให้แขกผู้มีเกียรติเนี่ยได้ชมนะคะที่โรงแรมโอเรียนเต็ล ก็ได้รับการตอบรับดีมากทุกคนก็มาเดิน ประกวดกันอีกรอบหนึ่งแล้วพี่ดาวก็ขอถ้วย รางวัลจาก ผู้บริหารระดับประเทศนะคะตั้งแต่ท่าน องคมนตรี ท่านประธานรัฐสภาท่านประธานวุฒิสมาชิกท่านรัฐมนตรีท่านอธิบดีท่านผู้อำนวยการ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็มอบรางวัลให้ทุกคนก็มีความสุขเหมือนการ
ค่ะ
ได้พบปะสังสรรค์กันที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มคือพูดง่ายว่าเราจัดงานตั้งแต่น่าจะมาถึงกันตั้งแต่ 11 โมงเช้าแต่ว่า 5 โมง แขกยังไม่ยอมกลับเลย <laughs> ค่ะนะคะก็สนุกสนานกันมาก พอมาปีนี้ขึ้นมา พุทธศักราชใหม่พี่ดาวก็เตรียมโครงการใหม่ไว้แล้ว
โอ้เดี๋ยวต้องรอดูเลยค่ะว่าจะเป็นโครงการอะไรแต่บีมขออนุญาตลงลึกย้อนกลับไปในโครงการที่พี่ดาวให้มีการประกวดตอนนั้นมีชื่อโครงการไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ชื่อโครงการว่า
มีค่ะ ก็ เพลินพัตราภูษาแห่งสยามแต่ว่าเป็นการใช่ค่ะนะคะแต่ว่าเป็นการ
เพลินพัตราภูษาแห่งสยาม
จัดงานเป็นชื่องานแล้วพี่ดาวก็นำชื่องานนั้นน่ะเดี๋ยวมาต่อยอดอีกแล้วเดี๋ยวจะคุยกันต่อไป
อื ซึ่งตอนนั้นมันดีมากเลยตรงที่เราพยายามที่จะผลักดันให้ผ้าไทยเนี่ยยังคงอยู่ผ่านตาของคนไทยทุกๆคนด้วยการออกมาประกวดกันซึ่งแน่นอนว่าตอนนั้นเนี่ยมีผู้เข้าร่วมโครงการเยอะไหมคะสำหรับคนในชมรมเนี่ย
เยอะมากเลยค่ะก็ หลายร้อยคนนะคะ
โอ้พี่ดาวขาพี่ดาวบอกว่าพี่ดาวได้มีการตั้งโจทย์ไว้ประมาณ5หมวดใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นั่นก็คือภาคเหนือภาคกลางภาคใต้
อืม
แล้วก็
ชุดไทยพระราชนิยม
ชุดไทยพระราชนิยม
ใช่ค่ะในรัชกาลที่9
ค่ะแล้วก็ภาคอีสานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นั่นหมายความว่าสมาชิกในชมรมเนี่ยจะต้องมาจากทั่วประเทศเลยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
สมาชิกในชมรมของพี่ดาวเนี่ยคือเป็นใครมาจากไหนบ้างอะคะ
ก็คือกรรมการทั้งหมดนะคะกรรมการทั้งหมดเนี่ย10 คน คือทุกคนเนี่ย ก็ มีเพื่อน นะคะก็เราก็เลือกเพื่อนของเราที่ใครสนใจผ้าไทยเราก็เลือกให้เขา ตอบรับเรามาเป็นสมาชิกทาง Facebook นะคะค่ะแล้วก็พี่แดงก็กรุณา คือพี่แดงก็มีสมาชิกของพี่แดงอยู่แล้ว
ค่ะ
ที่สนใจในผ้าไทยพี่แดงก็ ส่งเข้ามาเป็นสมาชิกด้วย
อืม
ค่ะก็ทำให้ ของเรา มีสมาชิกถึงกว่า 1,000 คนนะคะ
โอ้โหคึกคักเลยใช่ไหมคะเพราะว่าเวลามีกิจกรรมต่างๆทุกคนก็พร้อมใจกันมาร่วมกิจกรรมถ้าเกิดเราย้อนกลับไปช่วงโควิดอะค่ะพี่ดาวตอนนั้นเนี่ยตลาดผ้าถือว่าเป็นอะไรที่เงียบมากๆเพราะทุกคนแบบอยู่
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
work from home
<laughs> ค่ะ
แล้วพอมันตลาดผ้าแฟชั่นทั่วไปยังเงียบอีกผ้าไทยเนี่ยก็คือเป็นเรื่องยากที่จะทำให้ทุกคนออกมาใส่กันแต่ว่าโครงการนี้คือแบบดีมากๆเลยค่ะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เราได้เห็นตามสื่อหลักของตอนนั้นเลยนั่นคือผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย
ใช่ค่ะ
Facebook ใช่ไหมคะซึ่งทุกคนเล่นกันอยู่ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นผลตอบรับในเรื่องของผ้าไทยดีมากๆไหมคะคนจากนอกชมรมแบบนี้มี
ดีมากเลยค่ะ
feedback เข้ามาไหมคะจากคนนอกชมรม
อ่า มีค่ะก็ อย่างท่านองคมนตรีเนี่ยก็หลังจากงานดิฉันก็ คือพูดง่ายว่าเราก็อยากจะทราบว่าในสายตาของผู้ใหญ่อะมองว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยคือ มันมีอะไรที่บกพร่องไปบ้าง
ค่ะ
ท่านก็บอกว่าก็ไม่มีอะไรบกพร่องแล้วก็ท่านชื่นชมนะคะว่าตั้งแต่สมเด็จพระราชชนนีพันปีหลวงประชวรเนี่ย ยังไม่เคยมีเอกชน รายไหนที่จะจัดงาน เกี่ยวกับเรื่องผ้าไทยเนี่ยได้ดีเท่าที่เราทำ
โอ
<laughs> ก็เลยเป็นความภาคภูมิใจแล้วก็เป็นสิ่งที่เราคิดว่าเราก็คงจะหยุดเพียงเท่านี้ไม่ได้
้ ค่ะ ค่ะ มันจะต้องมีการต่อยอดไปอีกแน่นอน
ถูกค่ะจะต้องต่อยอดไป
ทีนี้ตอนนั้นตอนที่เราได้มีการจัดโครงการขึ้นมาค่ะคณะกรรมการท่านไหนที่เป็นผู้ คัดเลือกเหรอคะ
คัด ก็คือ เราจะแบ่งกันนะคะแบ่งกันคัดเลือกอย่างเช่นว่าการประกวดชุดไทยพระราชนิยมอย่างเงี้ยที่ต่างว่าเป็นชุดไทยพระราชนิยมนะคะ
ค่ะ
ในสายตาของกรรมการแต่ท่านก็ลงเลือกกันมาคนละคนคนละคนอย่างเงี้ย
มีเกณฑ์อะไรพิเศษไหมคะ
นะคะแล้ว อ๋อก็แน่นอนอย่างสมมติชุดไทยพระราชนิยมก็ต้องไม่ใช่ชุดไทยธรรมดาหรือมันไม่ใช่ชุดไทยตามอัธยาศัยของตัวเรา หรือของ สถาบันออกแบบแฟชั่นไม่ใช่แต่จะต้องเป็นตาม
อืม
ระเบียบที่ สมเด็จ พระนางเจ้าพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงวางไว้ก็คือว่าถ้าเป็นชุดไทยพระราชนิยมจะต้องตัดเย็บด้วยผ้ายกลำพูน
อ๋อ
อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะมีว่าจีบหน้านางขนาดอะไรมีชายพกแบบไหน นะคะเสื้อในแต่ละแบบ ชุดไทยพระราชนิยมมี8แบบก็จะกำหนดไว้ว่าถ้าเป็นไทยดุสิตก็จะต้องเป็นแขนกุดอย่างนี้นะคะอย่างเงี้ยถ้าเป็นชุดไทยจักรีก็จะต้องสบายเฉียงแบบนี้ นะคะคือท่านก็จะมีระเบียบที่ท่านให้นักประวัติศาสตร์เนี่ยค้นคว้าแต่ว่าในรัชกาลก่อนๆเนี่ยสมเด็จพระบรมราชินีของแต่ละรัชกาลท่านทรงชุดไทยแบบไหนแต่ว่านำทั้งหมดเนี่ยมาประยุกต์ในแบบที่ท่านทรงมีพระราชนิยม
ค่ะ โอ้ไม่ใช่แค่ว่าเอาถ่ายรูปสวยอ่ะฉันคงจะใส่ผ้าไทยแล้วก็ถ่ายรูปสวยเรียกคนมากดไลค์เยอะๆแบบนั้นไม่ใช่แต่ทุกอย่างมีกฎเกณฑ์
ถูกไหมฮะ ค่ะ มีกฎเกณฑ์ค่ะใช่
ถูกต้องตามหลักเกณฑ์แล้วทีนี้ที่พี่ดาวบอกว่าเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาที่บอกสนุกสนานมากเลยเรียกทุกคนมาประกวดกันอีกครั้งตอนนั้นคือเอาผู้ชนะมาเดินแฟชั่นเหรอคะหรือว่าให้
ค่ะ <laughs> ใช่ คือทุกคนที่เข้ารอบนะคะคือเราจะถือว่าในช่วงปีหนึ่งที่ผ่านมาที่เราจัดการประกวดเนี่ยทุกคนที่ได้รางวัลย่อยที่กรรมการคัดเลือกใครมาตัวก็ส่งรางวัลไปให้คนนั้น
ค่ะ อ๋อ
ก็คือคนที่ได้เข้ารอบ นะคะก็ทุกคนก็มาเดินประกวดเพื่อชิงถ้วยรางวัล
อ๋อตอนแรกเนี่ยเป็นรางวัลย่อยก่อนยังไม่มีรางวัลใหญ่
ใช่ค่ะ ค่ะรางวัลย่อยก็จะเป็นอย่างเช่น อาจจะเป็นผ้าไทยหรืออาจจะเป็นเครื่องสำอางหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ของชำร่วยของที่ระลึก
ค่ะ อ๋อโอ้โหแสดงว่าต้องประกวดกันแบบจัดเต็มแน่นอนไม่มีใครยอมใครใช่ไหมคะ
<chuckles> ใช่ค่ะ ไม่มีใครยอมใครเลยวันนั้นไม่มีใครยอมใครจริง
บีมว่าแขกที่มาร่วมงานก็ต้องไม่ยอมกันด้วยแน่เลยใช่ไหมคะ
ๆใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะเราก็จะบอกทุกคนว่าคือแต่งแบบไม่ต้องยั้งเลย <chuckles> คือไม่ต้องกลัวว่าเอ๊ะฉันแต่งมากไปหรือเปล่าเดี๋ยวไปในงานแล้วฉันจะเขิน
<laughs> ค่ะ นี่เยี่ยมมากเลยค่ะหลังจากวันนั้นเนี่ยเราได้รับผลตอบรับที่ดีมากหลังจากที่ตอนแรกเจอกันใน
ค่ะ ใช่ค่ะ
Facebook แล้วก็พอมาเจอตัวจริงปุ๊บเราได้เห็นความชัดเจนและของการทำงานของชมรมเพลินไทยสมัยนิยมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เนี่ยยังมีอีกหนึ่งอย่างที่คุณดาวได้มีโอกาสทำงานร่วมกันนั่นก็คืออีกหนึ่งชมรมกับการเป็นประธานที่ปรึกษาชมรมสานใจสายใยผ้าซิ่น ตรงนี้เนี่ยเรามีการร่วมงานยังไงบ้างหรือว่ามีที่มาที่ไปยังไงบ้างอะคะ
อืม ค่ะ ค่ะก็ชมรมสานใจสานใยพระสิ้นก็เป็นชมรมพี่ซึ่งพี่แดงก็เป็นผู้อาวุโสแล้วก็เป็นประธานของชมรม
ค่ะ
คือเวลาพี่แดงก็เป็นคน active มากนะคะพี่แดงก็จะจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริม ผู้ผลิตแล้วก็ผู้ค้า พี่ดาวก็มีหน้าที่ ว่าทำยังไงถึงจะชักชวนคนเนี่ยไปอุดหนุนกันเยอะๆนะคะตัวพี่ดาวเองก็อุดหนุนเป็นหลัก
โอ้โฮ
<chuckles> นะคะอย่างเมื่องานสานใจสานใยพระสิ้นตลาดนัดนะฮะตลาดนัด
ค่ะ ค่ะ
ที่ผ่านมาเมื่อประมาณสักเดือนเศษเนี่ย พี่ดาวก็ อุดหนุนไปคนเดียว เกิน1 ล้านบาทนะคะ
โอ้โห
<laughs> นะคะพี่แดงก็บอกว่าดีมากช่วยกระจายรายได้หน่อยเพราะว่าคือพี่แดงก็จะคอยโทรถามวันนี้มาไหมมาไหมก็เลยบอกว่าจะพยายามค่ะพี่แดงเพราะว่าตอนนี้ก็ติดธุระอยู่พี่แดงบอกว่าตอนนี้
<laughs> อ๋อ
ทุกร้านค้าน่ะรอคุณดาวอยู่นะเห
ค่ะ
มือนอะไรลูกนกที่กำลังอ้าปากรอให้แม่นกเอาอาหารมาใส่ปากให้อย่างเงี้ยค่ะ
บีมว่าเราไม่ใช่แค่คนที่ชอบช้อปปิ้งอย่างเดียวแล้วแต่ว่าเราเหมือนจะมีจุดมุ่งหมายบางอย่างในการอนุรักษ์ผ้าไทยด้วยหรือเปล่าคะพี่ดาว
ค่ะใช่ค่ะก็คือว่าพี่ดาวก็เห็นพี่แดงเป็นไอดอลนะคะคือพี่แดงเนี่ยสามารถที่จะใส่ผ้าซิ่นไปไหนได้ทุกวัน
ค่ะ
นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากถามว่าการใส่ผ้าซิ่นของพี่แดงเนี่ยเมื่อตอนที่ ดิฉันเริ่ม ดิฉันสมรสใหม่ๆเนี่ย ก็มีความตอนนั้นก็มีความตั้งใจเหมือนกันว่า จะใส่ผ้าซิ่นทุกวันเลย นะคะเพราะว่า บ้านที่อยู่หลังแรกนั่นน่ะก็เป็นบ้านที่เป็นสไตล์ เป็นสไตล์โคโลเนียนเหมือนกันอย่างเงี้ยนะคะเราก็เลยว่าถ้าเรานุ่งผ้าซิ่นอยู่กับบ้านเนี่ยมันก็ดูย้อนยุคดีนะอยากจะใส่แต่ว่า
ค่ะ
เหมือนจะทดลองใส่อยู่ไม่กี่ครั้งพอเราออกไปนอกบ้านเราก็ไม่เจอใครใส่ พอไม่เจอใครใส่เนี่ยมันก็ทำให้เราเกิดความรู้สึกว่า
อืม
ก็เราก็ดูแปลกๆนะมันก็สุดท้ายเราก็ต้องหันไปแต่งกายสมัยใหม่
ค่ะ
นะคะมันก็เลยทำให้ช่วงนั้นอ่ะมันขาดช่วงพอดิฉันมาเจอพี่แดงก็เหมือนพี่แดงก็
ปลุกไฟเราขึ้นมาใหม
ปลุก ใช่ว่าทำให้เรานึกถึงวันนั้นที่เรามีความตั้งใจว่าเราจะนุ่งผ้าซิ่นนะคะแล้ว
่
วันนี้พี่แดงได้ เหมือนเปิดโอกาสอีกให้เราอีกครั้งหนึ่งว่า
ค่ะ
มานุ่งแล้วไปไหนกับพี่แดงก็ไม่มีเขินไปทำงานกับพี่แดงก็ไม่มีเขินเราก็มีความมั่นใจมากขึ้นในการที่จะใช้ผ้าไทย
แล้วในเรื่องของการอนุรักษ์ผ้าไทยนอกจากการที่เราเนี่ยหันมาใส่ผ้าไทยแบบเต็มตัวแล้วแผน หรือว่าโครงการต่างๆในอนาคตที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์ผ้าไทยเนี่ยพี่ดาวได้มีการวางแผนในอนาคตยังไงไว้บ้างอะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็ ปีที่แล้วเราจัดประกวด นางแบบนะคะนางแบบที่ส่งภาพของตัวเองเข้ามาประกวดแล้วก็มาขึ้นเวทีเพื่อชิงรางวัลใหญ่ชิงถ้วยรางวัลเกียรติยศ ในปีนี้พี่ดาวก็มองว่า ปีนี้ เราก็จะมีการถ่ายภาพของนางแบบกิตติมศักดิ์นะคะแล้วก็ ในผ้าไทยทั้งหมด5แบบเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าในหนังสือเล่มเนี่ยชื่อหนังสือเพลินพัตราภูษาแห่งสยามเป็นหนังสือที่ต่อยอดมาจาก
อื ม
การประกวด การแต่งกายเมื่อปีที่แล้วนะคะแล้วก็ ในหนังสือเล่มเนี่ยเราก็จะไม่ใช่เป็นหนังสือแฟชั่นอย่างเดียวจะเป็นหนังสือ ที่นำด้วยพระราชกรณียกิจนะคะของพระบรมวงศานุวงศ์แล้วก็มีสารคดีของครูผ้าแล้วก็สอดแทรกไปด้วยแฟชั่นจาก สมาชิกของชมรมเรา
ค่ะ
นะคะที่จะ present ตัวเองออกมาในผ้าไทยทั้ง5รูปแบบนะคะ หนังสือเล่มนี้จะทำอย่างดีเพราะว่า เราจะทำเนื่องในโอกาส 90 พรรษา สมเด็จ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ
รอเลยค่ะ
ค่ะนะคะ
จะต้องออกมาดีมากๆแน่นอนเลยพี่ดาวค่ะเมื่อกี้เนี่ยตอนที่เราพูดคุยกันพี่ดาวย้อนกลับไปบอกว่ามีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกเขินอายเพราะว่าคนในวัยเดียวกันเนี่ยไม่มีใครใส่ผ้าไทย
ค่ะ อืม อ๋อ
แล้วก็บีมทราบมาว่าในอนาคตเนี่ยพี่ดาวมีเป้าหมายบางอย่าง
อืม
ที่อยากจะให้พวกเราเนี่ยได้ใส่ชุดไทยกันตั้งแต่วัยเยาว์
ค่ะก็คือเมื่อตอนสมัยพี่ดาวอายุน่าจะราวๆสัก11 12อะไรเนี่ยค่ะนะคะเรียนชั้นประถมปลาย
ค่ะ
นะคะเวลาโรงเรียนมีงานผู้ปกครองก็จะตัดเสื้อผ้าให้เราใส่ไปงานเนี่ยเป็นผ้าพิมพ์ลายไทยนะคะ แล้วก็ เป็นผ้าพิมพ์ลายไทยแล้วก็ตัดเป็นชุดนะคะคือใส่ทั้งชุดเลยกางเกงก็เป็นผ้าลายไทยเสื้อก็เป็นผ้าลายไทยอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเราก็ต้องใส่ชุดนั้นน่ะไปงานโรงเรียนแต่พอไปถึงที่โรงเรียนแล้วไม่มีใครใส่เลย
นั่นนะสิคะ
อายมากเลยคือเพราะว่าเราก็กำลังเขาเรียกว่ากำลังเข้าสู่วัยรุ่นอย่างเงี้ยนะคะก็ คือพูดง่ายว่าทำอะไรไม่เหมือนเพื่อนเงี้ยก็อายก็เวลาเดินไปไหนกับเพื่อนเนี่ยเราก็จะต้องไปแอบอยู่หลังเพื่อนเพื่อไม่ให้ใครเห็นว่าเรานุ่งชุดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วพี่ดาวจะแก้ปัญหานี้ยังไงไม่ให้เด็กอายเวลาเราใส่ผ้าไทย
<laughs> ค่ะ พี่ดาวก็เลยมีความรู้สึกว่ามานั่งพอเรามานั่งนึกถึงว่า ผ้าไทยทำไมใครๆจะต้องบอกว่าสำหรับคนแก่ใส่เท่านั้น
อืม
นะคะคนหนุ่มคนสาวหรือเด็กใส่ไม่ได้เหรอ มันเป็นเพราะอะไรมันไม่ถูกจริตหรือยังไงนะคะเพราะนั้นเราก็จะต้องแก้ปัญหาว่า จะต้องชักจูงให้สถาบันการศึกษาอุดมศึกษานะคะหรือสถาบันแฟชั่นต่างๆในประเทศไทยให้ความสนใจ ในการออกแบบ เสื้อผ้า ที่ตัดเย็บด้วยผ้าไทย ให้เหมาะกับจริตของคนรุ่นใหม่เพราะคนรุ่นเก่าเนี่ย คือสมัยพี่ดาเป็นเด็กๆเนี่ย ปู่ย่าตายายทุกคนก็ยังนุ่งซิ่นนะคะใส่เสื้อไทยๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็มองดูเป็นธรรมดาลูกจ้างในบ้านก็ใส่ผ้าซิ่นนะคะแต่ว่ารุ่นเราเนี่ยคือเป็นรุ่นที่
ค่ะ ค่ะ
แฟชั่นสมัยใหม่เข้ามาผ้านอกผ้าอะไรเข้ามาเราก็จะ จะรับวัฒนธรรมของต่างประเทศก็จะไม่ค่อยมีใครนุ่ง
วันนี้เราจึงอยากจะลองเปลี่ยนแปลงจาก
ค่ะแล้วพอรุ่นเราเป็นแบบนี้เนี่ย รุ่นลูกเราก็ยิ่งหนักกว่าเราอีกนะคะก็เราก็คิดว่ามานั่งนึกดูว่า
ค่ะ
รัฐบาลตอนนี้รัฐบาลแจกชุดนักเรียนนะคะ แล้วทำยังไงถึงจะให้รัฐบาล แจกชุดผ้าไทยด้วยเพื่อใน1สัปดาห์ ให้นักเรียนทุกโรงเรียนได้มีโอกาสได้ใส่ชุดผ้าไทย มาโรงเรียนมาเรียนหนังสือ แล้วก็ คือนี่คือความฝันนะคะว่าหนึ่งเราจะสามารถที่จะทำให้รัฐบาลเนี่ย ปฏิบัติเช่นนี้ได้ไหมสามารถที่จะหาทุนได้ไหม
ค่ะ
หรือว่าถ้ารัฐบาลทำไม่ได้เราจะมีหนทางยังไงที่จะให้หน่วยงานเอกชนใหญ่ๆเล็งเห็นความสำคัญตัวนี้แล้วก็มอบทุนมา ค่อยๆทยอยทำก็ได้นะคะทีละจังหวัดสมมติว่าบริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งมาเป็นเจ้าภาพให้จังหวัดเชียงใหม่อีกบริษัทหนึ่งมาเป็นให้จังหวัดกรุงเทพอีกอย่างเงี้ยนะคะก็ไปแล้วก็สุดท้ายมันก็จะเต็มทั้งหมด
ค่ะ พี่ดาวขามุมมองในด้านนี้ของพี่ดาวน่าสนใจมากๆและบิมก็เชื่อว่ามันจะต้องมีทัศนคติที่จะสามารถช่วยผลักดันให้คนไทยโดยเฉพาะวัยรุ่นเนี่ยหันมาใส่ผ้าไทยได้มากขึ้นอย่างแน่นอนแต่ว่าถ้าเกิดมาพูดคุยกันในเทปนี้เนี่ยไม่หมดค่ะพี่ดาวคุยเพลินมากเลยบิมขออนุญาตมาพูดคุยกับพี่ดาวอีกสักเทปหนึ่งได้ไหมคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเวลาของเราใกล้จะหมดแล้วพี่ดาวคะมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่บ้างไหมคะเชิญได้เลยค่ะ
<laughs> ด้วยความยินดี ค่ะ ค่ะ ก็ คือ อยากให้ทุกคนเนี่ยมองเห็นว่าผ้าไทย ใครใส่ก็สวยนะคะแล้วก็ใส่ยังไงให้มันสนุกนี่มันคือโจทย์คือการบ้านที่ว่าขอให้ทุกคนเนี่ยกลับมาคิดนะคะแล้วก็ช่วยกันส่งเสริมลูกหลานให้มาแต่งกายด้วยผ้าไทย ค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างมาพูดคุยกับพวกเราในสถานีวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเป็นยังไงบ้างคะ
ขอบคุณนะคะ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณท่านอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมที่กรุณาให้โอกาส ชมรมสานใจสานใยผ้าซิ่นและชมรมเพลินไทยสมัยนิยมได้ออกมานำเสนอ การทำงานของชมรมทั้งสองในการที่จะส่งเสริมให้คนหันมานิยมผ้าไทย อีกครั้งหนึ่งนะคะขอขอบคุณมากเลยค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่ดาวมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ที่มาบอกเล่าเรื่องราวดีๆการทำงานในชมรมทั้งสองชมรมรวมไปถึงแนวคิดในเรื่องของการที่จะผลักดันให้กับคนไทยในทุกช่วงวัยหันมาใส่ผ้าไทยเชื่อเลยค่ะว่าทุกคนที่ได้ลองมาใส่ผ้าไทยเนี่ยจะต้องสนุกขึ้นอย่างแน่นอนอย่างบีมแล้วก็พี่ดาวเนี่ยเรามีความสุขมากๆกับการได้ใส่ชุดไทยในการทำงานทุกๆวันครั้งหน้าเดี๋ยวเราขออนุญาตมาพูดคุยกันอีกนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่ดาวอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมจะเห็นภาพได้ชัดเจนเลยว่าการใส่ผ้าไทยสนุกสนานแค่ไหนติดตามได้จากไหนคะ จากรายการของเราค่ะ กับรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์พบเจอกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะ บีมและพี่ดาวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ